สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ตัดผมให้กับน้องชายมาขยับมาใกล้ๆไปอยู่ด้านโน้นครับ แล้วก็มาส่องมานี่เลยค่ะ เป็นยังไงบ้าง ฝากบอกเพื่อนๆซีหนังวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็ ดีครับกำลังดีครับ แล้วก็
หนังเรื่องอะไรอ่ะกำลังดีอ่ะ
อ๋อตอนนี้ออกโรงไปแล้วครับ เรื่องผีเข้าผีออกครับ
ผีเข้าผีออกนะคะ
ครับ แต่ตอนนี้ก็รอติดตามกันด้วยครับ <laughs> เพื่ออาจจะมี ผลงานต่อไปก็
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรใช่ไหม
ฝากให้กำลังใจผมนะครับครับแต่ว่าตอนนี้
ยังไม่มีอะไร
มี นะเพิ่ง confirm มามันจะมีงานอีกงานมีอยู่งานหนึ่งครับแต่ว่าเดี๋ยวผมบอกอีกที
บอกไม่ได้ค่ะ ก็คนไหนช่วงนี้คนไหนว่างๆจะจ้างไปถ่ายนู้นถ่ายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะรับหมดนะคะ
เฮ้ย เฮ้ยแต่ว่าบอกเลยร้านนี้ตัดดีมากครับผมเป็นลูกค้าประจำมาหลายปีแล้ว
ไม่ได้สตรอเบอรี่นะ
จริงครับ
เห็นไหมจริง ก็น้องๆอยากมาก็มาได้นะคะ BTS สยามง่ายๆ
ครับ
แล้วก็ BTS สระบุรีมี2ที่นะคะ
เนี่ยสยามเดินเข้ามาที่เข้าเกตเวย์แล้วก็ตรงมาเลย
ตัด เนาะ
ครับ
ใช่ แต่ไม่ต้องมากันเยอะนะ เพราะว่า ช่างมี 24 คนก็ไม่ต้องมาเยอะไม่มีเก้าอี้ให้นั่ง เวลามาโทรมาหาดีกว่า เพราะมันแน่นจริงๆนะคะไม่ต้องมากันเยอะ เวลาถ้าสมมุติว่าจะขายของบอกว่าอย่ามาเยอะคนจะมาเยอะ อย่ามากันเยอะ แล้วก็ <laughs> เบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวไปดูในหัวคลิปนะคะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปให้เจนเจิ้นเปิดพุง เดี๋ยวแอบถ่ายบ๊ายบาย
สวัสดี